สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิว Honda Beat 110 cc นะครับ เป็นรถบ้านๆเป็นรถเดิมๆเดิมทุกอนูเลยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มารีวิวน้ำไม่อาบนะครับ เป็นรถรีวิวเดิมๆเป็นรถรีวิวตามสภาพเป็นรถรีวิวน้ำไม่อาบนะครับ เป็นบีดเดิมๆ110นะครับ เครื่องดี นะครับ เอกสารมีเล่มเขียวนะครับ สามารถ เดินเรื่องโอนได้ นะครับ แต่ตอนนี้เอกสารมีแค่เล่มเขียวนะครับ ใครจะให้โอนให้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ เป็นรถสภาพนี้ตามนี้ เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพโดยรวมๆก่อน นะครับ รถบ้านเลยนะครับพี่น้องเอาแบบน้ำบ่อาบก่อนเด้อครับ ราคาน้ำบ่อาบ ราคาตามสภาพก่อน นะครับ ชุดสีแท้ติดรถ นะครับ สติกเกอร์แท้ติดรถ นะครับ เครื่องเดิมคาบูเดิม กองเดิมท่อเดิม ดิสเบรกหน้าหลังใส่งานได้ปกติ นะครับ ป้ายบินนะครับป้ายรถหายนะครับยังซ้ำนี่ ครับ ล้อหลังเดิมวงล้อเดิมบางโซ่ก็มี นะครับ บ่มีบนผุนะครับมีแต่ขึ้นสนิมซื่อๆนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆบ่เยิ้มบ่ซึมนะครับเสี้ยนทั้งหลายกะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ บ่เสื่อมบ่ออก นะครับ บ่มีบ่อนออกบ่อนเสื่อมนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ นี่ครับ ขี้ดินเด้อครับนี่บ่ได้ล้างนี่หยังเด้อครับเด้อ บ่ได้ล้างนี่หยังอยู่ออกมากะ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ ล้อหลังเน้นความเบาก็เลยใส่ล้อโลนะครับ เบรกหน้าใช้งานได้ปกตินะครับ ตึงๆเลยนะครับ ชุดสีกันแน่นๆแน่นๆนะครับขาสตาร์ทก็บ่ออกนะครับ นี่นะครับ บ่ได้ล้างในหยังเลยนะครับ ตามสภาพนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ครับผม ท่อเดิมๆนะครับ บ่ได้ล้างในขัดได้นี่ครับ ตามสภาพ นะครับ เบาะ ครับ ผู้คนขี่อาจสิหนักๆแน่จักหน่อยนะครับ มันเลยขาดตรงนี้ นะครับ แต่ก็บ่คงบ่ปานใดคันถ้าเพิ่นหนักอีหลีมันจะบุบตรงนี้นะครับ นี่ก็ธรรมดาอยู่นะครับ แฮนด์เดิม ปลอกแฮนด์เดิมนะครับ กับเหล็กเดิม นะครับ เข็มไม้ เข็มน้ำมัน วัดรอบครับ แต่เป็นเฮาล้างเฮาขัดก็สิใสอยู่ละครับพี่น้อง นี่ก็จะมีห้อยฝนหน่อยห้อยขี้ดินแน่นิดๆหน่อยๆนะครับ พี่น้องยุค90ก็สิฮู้ดีนะครับว่านี่มันคือหยังนะครับ ผู้ใดบ่ฮู้นี่แปลว่าเชยได้ครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะครับกลับรถก่อน ประมาณนี้นะครับเด้อ กางเกงในก็มีนะครับเกงในก็อยู่ครบนะครับตะไคร่หม้อน้ำก็อยู่ครบนะครับ หม้อน้ำนะครับ เสียงแห่งความคุ้นเคย กลิ่นแห่งความหลังพี่น้อง เครื่องดีนะครับเงียบๆนิ่มๆบ่คอกบ่แคก นะครับ ใส่งานยาวๆเลยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0612812594 นะครับ ใกล้ๆส่งในทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ พี่น้องไกลๆกับส่งในทั่วไทยนะครับ รุ่นนี้ยังปิดไฟได้อยู่นะครับ เปิดไฟปิดไฟได้อยู่นะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟต่ำไฟสูงก็ใส่ได้นะครับ ครับ ใส่ได้ปกตินะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวดับเครื่องแป๊บนึงครับ รถ Honda Beat 110 cc ปีพ.ศ. 2538 คันนี้ราคา 8,500 นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ ไกลๆส่งในทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรถคันนี้ก็ราคานี้นะครับ 8,500 นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ คันนี้ก็รีวิวจบแต่เพียงเท่านี้นะครับต่อไปก็ชม เบื้องหลังการส่งรถซื้อรถขายรถนะครับพี่น้องอย่าลืมติดตามชมนะครับพอสิได้ฮู้ว่าช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริง ส่งจริงนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดติดตามรับชมรับฟัง และทุกๆท่านที่อุดหนุนทางช่อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปพี่น้องก็ชมเบื้องหลังการส่งรถหรือว่าการส่งรถออกส่งรถหาส่งรถนะครับผมก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ ภาคตอนนี้นะครับ จะ นำรถ เวฟร้อย ท้ายมนตัวทนตัวประหยัดนะครับออกส่งพี่น้อง แล้วนะครับ อำเภอน้ำยืน นะครับ ปลายทางก็รอรับได้อย่างสบายใจนะครับ กำลังเตรียมตัวขึ้นยานแม่นะครับ ช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริงส่งจริงนะครับ 0612812594 ไกลๆส่งให้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกๆคันทุกๆออเดอร์นะครับ สนใจติดต่อสอบถามพูดคุย ได้ที่ 0612812594 นะครับ คันแดงเรียบร้อยท้ายมนยังว่างนะครับยังว่างนะครับ ราคาหลักพันพี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับกำลังเตรียมตัวจะออกเดินทางเดี๋ยวเอารถขึ้นรถก่อนนะครับ ออกเดินทางแล้วนะครับ ส่งรถพี่น้องนะครับ ทั้งฝนทั้งหนาวพี่น้องเอ้ย จังได๋ฝนมาตกดีภาคหล้า ลากหล้านะครับเนาะ พุ้นล่ะครับ ปลายทางกะเขมรฟ้าย่อนๆ พุ้นล่ะครับ มื้อนี้ก็สิได้ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องทางสามเหลี่ยมมรกตพุ้นล่ะครับ มื้อนี้ก็สิได้เห็นได้ฮู้กันแล้วครับ กำลังออกเดินทางนะครับ โอ้ย ถ่ายให้เบิ่งทางหลังยาก <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายทำให้เบิ่งเป็นระยะระยะเด้อครับ มื้อนี้ลุยเดี่ยวนะครับ อาจจะถ่ายภาพบ่ได้เห็น ให้พี่น้องบ่เห็นชัดเจนปานใดก็ขออภัยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเป็นระยะระยะนะครับ ช่างปัญญาพาทำ ซื้อจริงขายจริงส่งจริงครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงใกล้จะเข้าตัวอำเภอเมือง อำเภอน้ำยืนแล้วนะครับ ฝนตกตลอดทางนะครับ ทั้งฝนทั้งหนาวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เหลืออีกไม่มากครับผม ข้างหน้าเป็นภูเขาเลยครับ ติดชายแดนไทย ลาว เขมรนะครับ ทิวทัศน์ก็สวยงามอร่ามตาจริงๆ นะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ตัวอำเภอเมือง เดี๋ยวจอดแป๊บนะครับ ทางนี้ไปเมืองเดช ไปอุบลราชธานีนะครับ ผมก็มาจากทางนี้แหละ ทางนี้ไปน้ำยืน ลาว เขมรนะครับ กำลังจะออกไปส่งรถนะครับ ปลายทางก็รอรับได้อย่างสบายใจเลยนะครับ โอ้ ทิวทัศน์สวยงามอร่ามตาจริงๆ ครับ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับทางนั้นก็น่าจะเป็นประเทศลาวประเทศเขมรนะครับ ตอนนี้ออกมาส่งรถผมก็แวะๆข้างๆทางนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายให้พี่น้องได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็บ่ายโมงแล้วนะครับ บ่ายโมงกว่าแล้วก็น่าจะหา ที่กินข้าวแถวๆนี้แหละครับ โอ้ยทิวทัศน์บรรยากาศ นะครับ นี่แต่ภูเขาพี่น้อง ไปส่งพี่น้องพุ่นละชายแดนพุ่นละครับ เขาในหู้กสิมนเขาในโกนกสิโกนแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่วางใจใช้บริการครับผม ภูเขาบักใหญ่พี่น้อง เอ้าเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะครับ ทางที่ประเทศลาวพี่น้อง นี่คือเมืองน้ำยืนครับผม มาหลงทางครับเจ้าของเพิ่นพามานะครับตอนนี้ส่งถึงเพิ่นแล้วนะครับ
เลี้ยวซ้าย
กำลังนำกลเพิ่นไปนะครับผม บ้านเพิ่นก็สิอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละครับผมฮอดเจ้าของเพิ่นแล้วครับนี่แหละครับเจ้าของเพิ่นกำลัง นำพาไปบ้านเพิ่นนะครับผม มันหลงทางแล้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขาภิบาล 3 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 24
สิเป็นฮอดบ้านเพิ่นแล้วล่ะครับบ้าน ประมาณนี้นะครับ อ้าวถึงเจ้าของเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
มันยอมแมวมาขายให้ข่อยไปซื้อ2,000พุ่น
ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ ผมมาจะทั้งน้ำยืนนะครับหมายถึงทั้งหลังผมนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปเขาพระวิหาร12 กิโลนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าศรีสะเกษเข้ากันทรารม นะครับโอ้ยถนนเส้นนี้แบบคักแห้งนะครับเขาเอิ้นว่าแยกภูสะล่อนนะครับ จากแยกนี้ไปเขาพระวิหาร
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
12 กิโลนะครับ
221 อีก 24 กิโลเมตร
มาผู้เดียวพี่น้องบ่ได้ไปเที่ยวไสดอกครับกลับบ้านเลยนะครับ มาออก ตอนไปทางอุบลเจริญศรีอำเภอเดชแล้วก็น้ำยืนนะครับ ขามาอ้อมมาทางชายแดนเลยนะครับ มาเสร็จรอบเมืองมาฮอดแยกภูสะล่อนนี่แหละครับ ผ่านบ้านเอียงก็ผ่านบันดาล ผ่านบ้านภูผาหมอกบ้านขามป้อมมีหยังทั้งมาทางนี้แหละครับก็มาออกไอ้ แยกภูสะล่อนก็กลับมาทางบ้านเฮานี่นะครับ หมู่บ้านเขามีซีรีเลยนะครับมีแต่ทหาร บ่มีคนในหนทางเส้นชายแดนเหมือนกันนะครับ บ่มีคน ถนนเงียบ มีแต่รถแล่นคันเร็วๆแหม บ้านนี้ก็ได้ยินแต่เสียง ไอ้เฮลิคอปเตอร์นี่แหละครับ แล้วก็มีแต่รถทหารแล่นนะครับเป็นตาย้านอยู่ครับเสียวๆคิดในใจว่า ไอ้ TFR เจ้าพารวยพาพ่อกลับบ้านเด้อว่าซั่นนะครับมันเงียบแฮงนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับเพราะว่า หันหลังให้ชายแดนแล้วครับหันหน้ากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ